แจกสูตรและวิธีทำข้าวอบเผือกแบบง่ายๆบอกเลยว่าสูตรนี้เครื่องแบบแน่นๆนะครับอร่อยทำง่ายและที่สำคัญข้าวเป็นเม็ดสวยมากๆเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
เริ่มจากตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่เผือกลงไปนะครับเผือกนี้เราก็หั่นเต๋าเป็นชิ้นพอดีคำนะครับจากนั้นก็ผัดนะครับหรือทอดให้เผือกเนี่ยเริ่มสุกเหลืองนะครับใส่สันคอหมูหั่นเป็นชิ้นลงไปนะครับเน้นติดมันเล็กน้อยนะครับจากนั้นใส่กุนเชียงลงไปนะครับตามด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับแล้วก็ผัดทุกอย่างให้มันมีกลิ่นหอมนะครับจากนั้นเนี่ยเราใส่เพิ่มแปะก๊วยลงไปนะครับใครชอบเผ็ดหอมสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับส่วนตัวไม่ค่อยชอบนะครับจากนั้นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับเพื่อเพิ่มความนัวแล้วก็ความเข้มข้นนะครับจากนั้นเนี่ยเติมผงปรุงรสลงไปนะครับใส่พริกไทยเพิ่มลงไปตามความชอบนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำเพื่อให้สีสันเนี่ยสวยนะครับจากนั้นผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับจนมีกลิ่นหอมนะครับจากนั้นเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะครับเป็นข้าวที่ยังไม่ได้ซาวนะครับแต่ว่าข้าวนี้สะอาดนะครับแล้วก็ผัดสักพักนึงนะครับให้ข้าวดูดน้ำลงไปจนแห้งนะครับแล้วก็นำข้าวมาเทใส่หม้อนะครับจากนั้นเติมน้ำลงไปนะครับให้ท่วมตัวข้าวเล็กน้อยนะครับหรือว่าใส่เท่าปริมาณที่เราหุงข้าวปกตินะครับจากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับนำไปหุงจนสุกได้เลยนะครับก็จะได้ข้าวที่หอมๆสวยๆเป็นเม็ดร่วนๆแบบนี้เลยนะครับสามารถกินได้เลยทันทีนะครับไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะครับ